พูดได้เลยไล่มาตั้งแต่พระเจ้าจนไปถึงนรก นายปีเตอร์วิจารณ์วิพากษ์ได้หมดเลยแต่นายปีเตอร์ใช้ไมโครโฟนไม่ได้นะใช้เครื่องเสียงอัดไม่ได้นะไปเผยแพร่ไม่ได้แจกใบปลิวไม่ได้นะ นายปีเตอร์ใช้วิทยุไปถ่ายทอดสดไม่ได้นะ นายปีเตอร์ใช้โทรทัศน์ช่องของตัวเองไปถ่ายทอดไม่ได้นะ ถ้าอังกฤษอนุญาตให้นายปีเตอร์ ทำอย่างนี้และคนอื่นทำด้วยนะ ก็อังกฤษก็คงแตก จม ไปเรียบร้อยแล้ว แตกแล้วก็จมผู้คนจะแตกสลาย แต่ตรงกันข้ามประเทศไทย สามารถทำได้ทุกอย่าง วิกฤตมันถึงเกิดไง แล้วถ้าโทรทัศน์ช่องหายนะ1 2 3ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ถูกปิดหรือไม่ถูกเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ ไม่มีทางสงบ ประเทศไทยไม่มีทางสงบ ไม่มีทางจริงๆอาตมาภาพบอกเลยว่าสื่อกำลังฆ่าคนไทยฆ่าสังคมไทยเพราะว่าเราใช้ยาพิษหว่านเข้าไปในสื่อเสร็จแล้วก็กระจาย เหมือนใครเอายาพิษลงไป ในแม่น้ำ น้ำที่เราทำประปาเอายาพิษไปใส่ทุกคนก็ตายหมดท่อประปายาพิษไปใส่ก็ตายหมดตอนนี้ยาพิษมันใส่เข้าไปในจอ ในโทรทัศน์ในดาวเทียม บ้านเมืองจะไม่มีคำว่าสงบสุขต่อจากนี้ไปเพราะคนไทยไม่เข้าใจหลักของประชาธิปไตยว่ามันควรจะอยู่ corner ไหนและควรจะทำขนาดไหน ประมาณต่อมาก็คือว่า ชนชาติไทยเนี่ย กำลังลุ่มหลงสังคมที่อุดมปัญญาแต่ละเลย ศรัทธา ที่ศักดิ์สิทธิ์ เรามีพระแก้วมรกตไว้ เพราะอะไรเพราะศักดิ์สิทธิ์เรามีพระพุทธชินราชพระโสธรเพราะอะไรเพราะศักดิ์สิทธิ์เรามีพระธาตุไว้เพราะอะไรเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับปัญญาแต่เกี่ยวกับศรัทธาความอุ่นใจเราห้อยพระทำไม ทองคำเฉยๆ ก็พระพุทธรูปอาจจะไม่ใช่ทองคำด้วยซ้ำไป เป็นหินเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เพราะศักดิ์สิทธิ์ บ้านเมืองของเราเนี่ย กำลังใจมันไม่เกิดขึ้นนะ สังคมต่อไปนี้ต้องเป็นสังคมอุดมศรัทธาและปัญญา เป้าหมายตรงนี้สำคัญมากเราถึงจะไปรอด มาอีกข้อหนึ่ง ก็คือว่าชนชาติไทยเนี่ย ไม่ใส่ใจเรื่องการปลูกจิตสำนึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตั้งแต่แรกเกิด มาปลูกเอาตอนโตแล้วซึ่งเป็นไปไม่ได้ คนโตแล้วจิตสำนึกเรื่องนี้น้อย น้อยมากนรกสวรรค์เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยสนใจ ชาตินี้ชาติหน้ายังไม่รู้จักเลย บุญคุณเนี่ย ใช้ทำผิดก็เป็นบุญคุณ มีคนไปคดโกงมาให้มอบให้ช่วยเหลือเราก็เป็นบุญคุณทุจริตมาให้ก็เป็นบุญคุณไอ้อย่างนี้ไม่ได้เป็นบุญคุณนะ ไม่ใช่แสดงกตัญญูกตเวที บุญคุณต้องเป็นสิ่งที่เป็นความถูกต้อง ต่อมาก็คือว่าคนชาติไทยของเราเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำทางด้านชนชั้นทางเศรษฐกิจ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำสิ่งนี้มาก่อนเรา ทางด้านสังคมเนี่ยคือวรรณะพระพุทธเจ้าให้คนที่ เป็นศูทร บวชก่อน พราหมณ์ซึ่งมาบวชทีหลังปกติพราหมณ์เนี่ยสูงกว่าศูทร ต้องกราบศูทรนะ ลูกชายบวชก่อนถ้าคุณพ่อมาบวชทีหลังลูกชายก็ต้องกราบ พ่อเนี่ยก็ต้องพระพ่อเนี่ยต้องกราบพระลูกชาย เป็นการ ลดทิฏฐิมานะ เปลี่ยนสภาวะสถานะของผู้คน เนี่ยอันนี้สำคัญมาก ชนชั้นในสังคมไทยเนี่ยถ้าคิดกันให้ดีแล้วก็คือว่าทุกคนเนี่ยจะต้องลดทิฏฐิมานะลง อาตมายกตัวอย่าง เซ็นทรัลเวิลด์ถูกเผา คนก็กล่าวหาว่า คนนั้นถูกเผาคนนี้เผาคนโน้นเผาพวก คนบ้านนอกมาเผา คนในเมืองก็เกลียดชังคนบ้านนอก ถ้าคนบ้านนอกเนี่ยนะเป็นกรรมกร จิตสำนึกเขามีหน่อยนึง เขาก็จะต้องบอกว่าเขาเคยสร้างตึกหลังนี้เขาเคยออกเหล็กเขาเคยเทปูนเขาเคยใช้แรงงานเขาเคยได้เงินจากคนที่สร้างตึก